ในตาคุณเหมือนมะนาว หน้าขาวเหมือนข้าวอบไก่ย่าง เส้นผมมันสปาเกตตี หัวไหล่พองดีเหมือนขนมปังกระเทียม จมูกเหมือนน่องไก่ทอด ใบหูเหมือนนักเก็ตร้อนร้อนๆปากคุณเหมือนปีกไก่พริกไทยดำยิ้มแต่ละคำเหมือนข้าวโพดพันดี ส่งสะบึมพรึมจบพรึมพรึม พี่ไม่ลืมนึกถึงกะหล่ำปลีสะโพกคุณเหมือนไก่ย่างดุกดิกดีเอวดิ้นแต่ละทีเหมือนน้ำปลาพริกกระเทียมส่งสะบึมพรึมเออเจ้าพรึมพรึม ดูมือนึกถึงฮอทดอกมองหน้ากุ้งเบอร์เกอร์ขาเธอดัง golden fish ผิวกาแฟใส่นมสดดีๆ
ขอโทษนะครับ ประตู
เจอเชสเตอร์ทุกทีเห็นอะไรก็อยากกิน
สะกดด้วยรสชาติที่ลงตัวที่เชสเตอร์